ดีครับโดนอะไรมาเสียงนี่โอ้โหเมืองกาญจน์ชัดๆโดนอะไรมาครับ
ร้านทองเลย
ร้านทองทำไง
ให้ผม8,000 บาท
เอาเรื่องจริงเลยนะแหวนวงนี้นะ 8,000 บาท
ใช่ครับ
ผมว่ามัน 20,000 ขึ้นนะ 8,000 บาทมันน้อยเกินไปครับถ้าประมาณ 15,000 16,000 ก็ยังพอลุ้นนะคุณก็เห็นคอนเทนต์ผมบ่อยไหม
เห็นบ่อยครับติดตามอยู่
เห็นบ่อย โอเคนี่ถ้าไม่เห็นแย่เลยนะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวมาดูเลยว่าหมดนี่จะขายได้เท่าไหร่แต่เบื้องต้นเป็นทองแล้วก็เปอร์เซ็นต์ใช้ได้เลยครับไม่ต่ำจนเกินไปเดี๋ยวเราไปแกะและดูน้ำหนักครับว่าหมดนี่จาก 8,000 บาทจะได้เท่าไหร่ขอบคุณ FC เสียงเหน่อเมืองกาญจน์พนมทวนขอบคุณมากครับน้ำหนักไปพร้อมครับว่า 8,000 เป็นราคาที่เหมาะสมหรือว่าเป็นการกดราคาเกินจริงมาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับน้ำหนักอยู่ที่ 12.5 เราไปลุ้นที่ 25,000 กันดีกว่าครับ เช้านี้ที่พนมทวนประเมินมา 8,000 บาทบ่ายที่ร้านทัยมาวินจะถึง 25,000 หรือเปล่าไปกันเลยครับ การหลอมแบบนี้นะครับขอให้เป็นทางเลือกนะครับถ้าคุณโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่แวะมาหาผมได้ครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่ 1 เรียกว่าร้านทัยมาวินนะครับอาจจะเข้ายากสักนิดออกยากสักหน่อยแต่หลายคนมักมีรอยยิ้มเราไปดูกันเลยครับว่าวงนี้จะถึง 25,000 หรือเปล่าถ้าถึงนี่ฮากระจายเลยนะครับ 8,000 ไม่อยากรับซื้อแต่ก็อยากได้เดี๋ยวเรามาดูเลยว่า 25,000 มาไม่มาครับถ้ามาก็โอเคแล้วคุณกลับไปจะไปกินเบียร์หมดนะ
ครับผม ติดตามอยู่เป็น FC อยู่นะ
โอเคโอเค ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับหลอมเรียบร้อยแล้วครับ ดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมคิดว่ายังไงก็ 80% ขึ้นครับเพราะว่าสีสวยแล้วก็เนื้อมันอ่อนนะครับทำที่อู่ทองร้านทองอะไร
ใช่ครับ ร้านทอง ชื่อร้านทองอะไร
แสงกระจรมา
ใช่ครับ
เพราะว่าร้านนี้เปอร์เซ็นต์จะดีอร่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ผมรู้เลยเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นร้านอื่นจะต่ำๆนิด
ครับครับ ทำให้นานแล้วเนี่ย
ๆครับ สำหรับอันนี้ทำที่อู่ทองนะครับร้านทองชื่ออะไรเดี๋ยวเราพูดก็จะบอกว่าโปรโมทไปครับเดี๋ยวเราไปรู้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ดีหรือไม่ดีสำหรับร้านนี้อยากจะพูดจริงๆมันคันปากครับร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่ดีใช้ได้นะครับ FC บอกแล้วว่าทำจากที่ไหนนะครับแต่ผมไม่ขอเอ่ยชื่อร้านนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มาโคกับผมครับคำว่าโคคือว่าถ้ามีอะไรก็เอ่ยชื่อร้านได้ประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าจะเป็นยังไงครับแต่สำหรับร้านนี้ใช้ได้จริงนะครับเรื่องเปอร์เซ็นต์ทองครับอ้าวดูสีทำไมเป็นเงี้ยโอ้ดูจากสีแล้ว80มาหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับเอาให้รางวัลเขาไปแล้วแต่ดันมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงไปดูกันเลยครับราคากันเลยครับเช้านี้ไปประเมินที่พนมทวนได้ 8,000 บาทแล้วยังไม่อยากซื้ออีกนะครับเรามาดูเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้เลยครับ 82.39 มีเงินผสมอยู่ 6% มีทองแดงอยู่ 10% ครับน้ำหนักทั้งหมด 12.58 ได้กรัมละ 2,614 บาทยอดรวมคือ 884 บาทหักของผมแล้วเหลือ 30,582 บาทสนใจมาหาผมได้แล้วตั้งอยู่ที่ดอนคาหมู่ที่ 1 เรียกว่าร้านทัยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับถ้าโดนกดราคาเกินจริงเมื่อไหร่ก็แวะมาขอให้ปี 2568 เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนเราสัมภาษณ์นะครับ FC จากพนมทวนดูหน่อยดิครับว่าจะไงราคาที่คุณราคานี้ว่าไง
พอใจครับ
โอ้พอใจ
ครับ
ขอบคุณมากครับโอเคครับบ้านๆประมาณนี้เรา
โอเคพี่สวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ